ใหม่เหรอ
อย่า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับใครน้องโอ โอดูได้นะ
โห
สวยปะ เห็นไหม
อย่าง bright มาก
โออยู่นี่มากี่ปี ละ
Thank you very much
สามปะ
ไม่เกือบสองแล้วค่ะ
สองแล้วก็ไม่ได้เจอพี่อีกเลยตั้งแต่ได้งาน
ก็ จะพี่
นี่นะคะ Coffee Pistachio จะเป็นเมนูที่นี่ค่ะ
น่ากิน
โอชิมดิชีสเค้กกินเลยตักเลย
อ่า อร่อย
อร่อยเหรอ เอ๊สวยปะ
สวย
เห็นไหมสวยไหมโอ้แสงสวยเนาะ
สวยจริงๆด้วย
นี่ทุกคนน้องโอ น้องโอในตำนาน ซึ่งหาตัวจับยากปะเดินไปแล้วคุยไปแล้วกันนะ
โอ้ในตำนานเกือบเกือบ
ไปทุกคนวันนี้ก็จะมึนๆเพราะว่าวันนี้แบบได้กล้องมาใหม่แล้วกล้องมันแสงสวยมาก ไม่บอกนะว่ากล้องอะไร อันนึงเดี๋ยวส่องก่อนเฮ้ยมาทันสมัยอยู่นะ นี่นะทุกคน ฝั่งนี้จริงๆเรามียอชต์ของเรายอชต์ที่จุ100คนอ่ะอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมท่าเรือยอชต์ก็เห็นลำสีขาวปะชาวเบลล่าชาว
อืม
สีขาว โอมารีวิวชีวิตการทำงานซิไม่เจอเจ้ตั้ง2ปี
ทำงานหนักค่ะ วันหยุดวันเดียวก็เลยนี่ก็เป็นเหตุผลที่ไม่ได้เจอกัน
เออหยุดวันเดียวไม่และโรงแรมมันอะไม่ได้อยู่ในเมือง เป็นน้องคนเดียวที่ได้งานโรงแรมแล้วไม่ได้อยู่ในเมือง
แรงมากอยู่สนามบิน
คนอื่นยังอยู่แบบ The Palm อย่างเงี้ยดูไฮโซอะเนี่ยคนอื่นได้ Atlantis คนอื่นได้ JLT ได้ Business Bay โอไปไหนโอไปเดล่า
เอาเหรอ
ทำงานเป็นไงบ้าง
ทำงาน 10 ชั่วโมงต่อวันก็ดีนะสนุกดีแบบได้เจอแขกแล้วแขกก็แชร์ประสบการณ์ไปไทยอย่างวันนี้คุยกับแขกก็สนุกดีค่ะ ได้ทิป
เจอ เจอชาติอะไร
วันหนึงเคยทำทิปได้
เอาได้ทิปด้วยเหรอ
ทิป
หนูได้เท่าไหร่
1,200แฮม
เฮ้ย
1,200แฮม
ก็คือ12,000 ทิปแกน่ะนะ
สวย
ดูดีเนาะพี่แกได้ 1,200 เลยเหรอพี่แกได้ทิปเยอะสุดนะเนี่ยอยู่ไกลสุดอ่ะ
นี่ล่าสุด ไม่แต่ว่าเป็นทิปแชร์นะ
เฮ้ยยังน้อยยังได้เป็นหมื่นก็โอเคนะ
แต่ว่าล่าสุดนี้มีกรุ๊ปใหญ่ได้2,000แฮมแต่ว่าอันนี้เป็นเพื่อนทำนะแต่ของหนูที่เคยทำได้มากสุด1,200แฮม
อ่าก็เยอะนะ
เยอะตกใจเลยแบบมันเขียนผิดเพราะวะ
แล้วเป็นไงบ้างสวัสดิการ
บ้านพักฟรี
พนักงานโรงแรมที่นี่
รถฟรีค่าฟรีถือว่าไม่ได้ลำบาก
ได้ทิปด้วยได้เงินเดือนอ่ะก็คือเงินเดือนบวกทิปแล้วก็ได้ลาพักร้อนกลับบ้าน
ใช่หนึ่งเดือน
ลาพักร้อนเท่าไหร่เอ้ยได้เดือนหนึ่งเลยเหรอ
หนึ่งเดือนเต็มเต็ม
เอาเดือนหนึ่งเต็มเต็ม
BPH อีกวันหยุดที่มันแบบว่าเราไม่ได้ใช้ตรงกับวันหยุดอ่ะ
เขาให้เหรอ
ใช่มี pending off อีก
โหให้ดีเนาะ เออร้อน
ร้อนจริง
นี่คือแดดดูไบเอ้ยแต่ดูไบมันยังมีลม
แต่มันก็เป็นลมเหลียงๆอ่ะ
ถ้าหนูกลับไปไทยเนี่ย
แต่ตอนนี้
มันจะไอ
ประเทศไทยหน้าฝนเนี่ย
มันเพิ่งเข้าฝนเมื่อไม่กี่วัน พาน้องมาดูวิว แกนั่งได้เลยเขาไม่ว่า